ขณะนี้เงินเยนญี่ปุ่นนั้นกำลังเจอแรงกดดันในประเทศและนอกประเทศอย่างชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และขณะนี้ถ้าหากว่าจบปีนี้เงินเยนญี่ปุ่นยังอ่อนค่าต่อไป จะกลายเป็นเงินเยนญี่ปุ่นรายปีที่อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สี่สิบสอง ปีเกิดขึ้นครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เช้าวันนี้ก็ไปอีกแล้วเยนญี่ปุ่น ครับ เยนญี่ปุ่นนี่ก็ไม่เหลือจริงๆเลยนะฮะเพราะนาทีนี้เกินหนึ่งร้อยสี่สิบสามไปแล้วนะครับ ผู้ชมครับ ขณะนี้เงินเยนญี่ปุ่นนั้นกำลังเจอแรงกดดันในประเทศและนอกประเทศอย่างชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและขณะนี้ถ้าหากว่าจบปีนี้เงินเยนญี่ปุ่นยังอ่อนค่าต่อไปจะกลายเป็นเงินเยนญี่ปุ่นรายปีที่อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สี่สิบสอง ปีเกิดขึ้นครับ เรายังคนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของข่าวเงินเงินทองทองกันอยู่นะฮะเหตุผลเพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยนะฮะและยิ่งตอนนี้เรทที่ดีที่สุดของเงินเยนที่เวลาคนไทยแลกที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นจำได้ไหมโอ้โหฮือฮามากเลยอ่ะช่วงประมาณต้นปีเนี่ยพอหลุดยี่สิบหกไปยี่สิบห้าแก่ๆรีบไปแลกทันทีเช้าวันนี้เรทที่ดีที่สุดของอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเยนกับบาทตอนนี้ไปอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดห้า ผมเคยทำคลิปเอาไว้ตอนช่วงที่แห่ไปแลกกันยี่สิบหกถามว่าจะรีบแลกทำไม จะรีบไปใช้เงินต้นทุนในการแลกเยนญี่ปุ่นที่สูงตรงนั้นทำไมเพราะมันยังยังไม่ใช่เรทที่ดีที่สุดเลยครับและในที่สุดเช้าวันนี้มันเกิดเรทที่ดีที่สุดขึ้นมาจนได้ เป็นเพราะว่าอะไรครับเปิดตลาดการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินต่างประเทศที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้าโมงสี่สิบนาทีตามเวลาของประเทศญี่ปุ่นนะฮะนักลงทุนเทขายเยนออกมาอย่างชนิดที่หน้าตักเนี่ยแรงเหมือนกันจนที่สุดเยนเทียบกับดอลลาร์มันไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ ครับ สถิติแรกคือหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นมาได้สองวันเรียบร้อยแล้วเป็นสถิติที่ต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปีครั้งใหม่สถิติที่สองคือไอ้เจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ เนี่ยมันกำลังจะเข้าไปกระแทกเปลี่ยนสถิติมากกว่าในรอบ ยี่สิบห้า ปีเกิดขึ้นใกล้มากยิ่งขึ้นและสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยนะครับก็คือว่า ถ้าจบปีนี้ แล้วก็ดูจะเป็นไปอย่างนั้นด้วย ว่าการที่เยนเทียบยี่เยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์สหรัฐถ้าจบปีนี้จะกลายเป็นค่าเงินเยนรายปีเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่ต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบสาม ปีหรือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นต้นมาหรือถ้าจะพูดให้ดีนะฮะนี่จะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นกับค่าเงินเยนเลยว่านับตั้งแต่เริ่มมีการใช้มาตรการให้เยนญี่ปุ่นนั้นเคลื่อนไหวอิสระถูกกำหนดโดยกลไกของตลาดอัตราแลกเปลี่ยนโลกเมื่อกว่า สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นในปีนี้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นปีที่เกิดสงครามค่าเงินอย่างชนิดที่หลายคนเนี่ยนึกไม่ถึงเลยครับและด้วยความที่ค่าเงินเยนมันอ่อนค่าอย่างเงี้ยมันจะไปกระแทกอะไรทราบไหมมันจะไปกระแทกกับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อในประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นประเทศหนึ่งในโลกนี้ที่หนีไม่พ้นกับภาวะเงินเฟ้อที่แพงและแรงขนาดนี้จนกระทั่งล่าสุดเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นประกาศตัดสินใจว่าจะให้เงินคนละ ห้าหมื่น เยน ห้าหมื่น เยนวันนี้ผมเอายี่สิบหกคูณนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันไปยี่สิบห้า แปดห้าแล้วเนี่ยเท่ากับว่าจะได้เงินไปคนละ หมื่นสามพัน บาทในแต่ละครัวเรือนโดยเฉพาะเป็นครัวเรือนที่มีฐานะยากจนรายได้น้อยเพื่อเอาไว้ไปสู้ซื้อข้าวของ ที่ตอนนี้กำลังแพงในญี่ปุ่น ได้ไปครัวละ หมื่นสามพัน นะครับนี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาเงินเฟ้อของเขาแน่นอนครับว่าพอกลับมาดูตรงนี้ก็จะพบว่านับตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้เยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์เนี่ยลื่นไถลร่วงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอ้โหแล้วถามว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นไม่แทรกแซงหรือแทรกแซงด้วยแต่ไม่ไหว ต้องใช้คำนี้ฮะทั้งแทรกทั้งแซงแต่ไม่ไหวและบางครั้งบางคราต้องผ่อนด้วยตามกลไกของแรงในตลาดและบางครั้งต้องหยุดด้วยนะฮะ เคยจำได้ไหมครับถ้าใครติดตามคุยกับบัญชา ผมทำคลิปหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองของผู้ที่เคยอยู่ในสถาบันการเงินที่มีชื่อว่า Goldman Sachs และเป็นยุคที่ตอนนั้นเนี่ยเขารับผิดชอบนะเบสอยู่ในแถบของเอเชียซึ่งเกิดภาวะของวิกฤตต้ม₦ากุ้งที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชายคนนี้ออกมาพูดเหมือนกันในตอนช่วงที่เยนตอนนั้นลื่นไถลมาได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้นๆแล้วบอกว่าจับตานะระวังนะถ้าเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐมันลื่นแตะหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อไหร่ นั่นจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของคือมันจะได้กลิ่นมันจะได้กลิ่นเหมือนวิกฤตการเงินเอเชียจะเกิดขึ้นอีกครั้งในแถบของเอเชียแต่คราวนี้อาจจะอยู่แถบที่ญี่ปุ่น เพราะการปล่อยให้ลื่นไถลขนาดนั้นคิดดูสิครับขนาดตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามถ้าเกิดเยนญี่ปุ่นนี่มาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะร่วงแล้วฮะและถ้าไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นหมายความว่ามันต้องมียี่สิบห้าต้นๆจะแตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับค่าเงินของประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เบอร์ต้นๆของโลกแล้วอ่อนค่าปีเดียวถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันตรายมากๆนะฮะตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทุกคนกำลังประเมินครับว่า คำพูดของเจอโรมพาวเวลเนี่ยมันมีพลังมหาศาลจริงๆครับและมันเป็นการพูดที่ผมเคยบอกแล้วว่าเราจับนาทีเพียงแค่แปดนาทีเนี่ยมันเขย่าทั้งภาวะตลาดหุ้นมันเขย่าทั้งภาวะอัตราแลกเปลี่ยนมันเขย่าทั้งภาวะของเงินคริปโตเคอเรนซีและมันก็เขย่าภาวะเกี่ยวกับเรื่องของทั้งหุ้นกู้พันธบัตร ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ยครับมองหาคำว่าสินทรัพย์สวรรค์หรือปลอดภัยที่สุดเนี่ยมีเหลือไม่กี่ตัวหนึ่งในนั้นคือดอลลาร์สหรัฐจริงๆครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับยังทำให้ตอนนี้แนวโน้มนะฮะที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยสูงขึ้นมาเป็น ศูนย์ หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมองถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าแบงก์ชาติอเมริกาจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนแต่นาทีนี้น้ำหนักโถมมาถึง หกสิบสี่จุดห้า แล้วนะฮะ และนั่นก็ทำให้หุ้นของอเมริกาตอนนี้ตกมาเรื่อยๆที่ขนาดวันจันทร์ก็เป็นวันแรงงานแห่งชาติเพิ่งซื้อขายเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกของสัปดาห์นี้ก็ตกต่อ จนทำให้ NASDAQ เนี่ยตกเจ็ดวันติดต่อกันทำสถิติของหุ้นดัชนีหุ้น NASDAQ ยาวนานตกเจ็ดวันติดต่อกันมากที่สุดในรอบกว่าสิบปีขึ้นมาแล้ว ดังนั้นสถานการณ์ของเงินเยนต่อดอลลาร์ถ้าหากว่าเป็นแนวโน้มอย่างนี้แทรกและแซงแต่เอาไม่อยู่แต่อาจจะต้องปล่อยไปบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นการชะลอดึงๆไว้เนี่ยนะฮะเราอาจจะเห็นเยนร่วงต่อเนื่องจนถึงระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนี้ก็เป็นไปได้และถ้าหากว่ามันไปเฉียดๆใกล้แถวหนึ่งร้อยห้าสิบก็ต้องระวังสัญญาณที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้และโดยเฉพาะยิ่งนั่นหมายความว่า ยี่สิบห้าจุดแปดหก นี่ถือว่าเป็นเรทที่ดีที่สุดของการแลกระหว่างเยนกับบาทไทยอาจจะมีดีกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับอาจจะมีอัตราแลกเปลี่ยนของเยนที่ถูกกว่านี้อีกด้วยซ้ำไปในสายตาของคนไทยที่เวลาจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับถึงได้บอกว่านาทีนี้นี่นะครับสัญญาณของวงการอัตราแลกเปลี่ยนนั้นดูจะมีพลังและความเคลื่อนไหวที่รุนแรงจริงๆและต้องจับสัญญาณให้ออกด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ